เมื่อโลกของยานยนต์กำลังรวมเข้ากับเทคโนโลยีและความหรูหรา รถยนต์บางรุ่นถูกสร้างขึ้นมาไม่เพียงเพื่อการใช้งาน แต่ยังโชว์พลังและศักยภาพทางวิศวกรรมที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน หนึ่งในรถที่กล่าวมาคือ Zender Fact 4 รถสปอร์ตที่ถือเป็นสัญลักษณ์ของการออกแบบและสมรรถนะที่ไม่เหมือนใครจากแบรนด์ Zender GmbH Zender Fact 4 เปิดตัวในปี 1989 เป็นต้นแบบของรถสปอร์ตที่มีการใช้เทคโนโลยีขั้นสูงของยุค ด้วยการสร้างโครงสร้างจากคาร์บอนไฟเบอร์โมโนค็อกเพื่อให้ได้สมรรถนะที่ยอดเยี่ยม ขนาดที่กระทัดรัดและดีไซน์ที่เรียบหรูทำให้มันมีลักษณะของรถที่สามารถสู้กับคู่แข่งระดับสูงในตลาดซุปเปอร์คาร์ได้อย่างไม่ยากเย็น การออกแบบของ Zender Fact 4 ยังคำนึงถึงประสิทธิภาพในการใช้งาน ด้วยรูปลักษณ์ที่คมชัด และเส้นสายที่ถูกออกแบบมาอย่างชัดเจน เพื่อให้สามารถพุ่งทะยานผ่านอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตัวถังที่เบาจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้รถคันนี้สามารถทำความเร็วสูง และตอบสนองได้ดี สำหรับเครื่องยนต์ที่ Zender Fact 4 เลือกใช้ คือเครื่อง V8 ขนาด 3.6 ลิตร แบบเทอร์โบคู่จาก Audi ด้วยเครื่องยนต์นี้สามารถทำให้ Zender Fact 4 มีอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 ได้ในเวลาเพียง 4.3 วินาที และสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง